สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18 หนึ่งในคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มาก ๆ ทำให้การใช้งาน iPhone ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ให้เราปรับแต่งขนาดของวิดเจ็ตในหน้าจอ Home ได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับสำหรับบางวิดเจ็ตในหน้าจอ Home เมื่อเราเพิ่มวิดเจ็ตเข้ามา เรายังสามารถปรับขนาดวิดเจ็ตได้ 2 วิธีครับ วิธีแรกคือการแตะแล้วลากที่มุมล่างขวา แล้วลากเพื่อปรับขนาดได้ทันที อยากได้ขนาดไหน แตะแล้วลากเพื่อปรับให้อยู่ในขนาดที่ตัววิดเจ็ตออกแบบมาให้รองรับได้ตามต้องการเลยครับ วิธีที่ 2สำหรับวิดเจ็ตที่เราวางบนหน้าจอ Home ไปแล้ว เมื่อต้องการปรับขนาด ให้แตะบนวิดเจ็ตค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา ด้านบนจะมีตัวเลือกขนาด ให้เราแตะเพื่อปรับขนาดได้ง่ายๆทันที ทั้ง 2 วิธีใหม่นี้สะดวกกว่าแบบเดิมที่ต้องเปิดเข้าไปเลือกใหม่ หรือต้องลบวิดเจ็ตออกไปก่อน แล้วเพิ่มวิดเจ็ตในขนาดใหม่ที่ต้องการ ซึ่งเสียเวลาและยุ่งยาก วิธีใหม่นี้ดีกว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ใน iOS 18 เมื่อเราแตะบนไอคอนของแอปใด ๆ ที่รองรับวิดเจ็ตค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา จะมีตัวเลือกในการเพิ่มวิดเจ็ตในขนาดต่างๆ ให้เลือกใช้ด้วยครับ เมื่อแตะเลือกไอคอนของแอปก็จะเปลี่ยนเป็นวิดเจ็ตทันที สามารถเลือกปรับขนาดได้ 4 ขนาด เล็ก กลาง ใหญ่ ชอบขนาดไหนอยากสลับปรับเปลี่ยนขนาดเมื่อไหร่ ก็สามารถแตะบนไอคอนหรือบนวิดเจ็ตค้างไว้ แล้วเลือกขนาดที่ต้องการได้เลยครับ หรือจะเลือกกลับไปแสดงเป็นไอคอนเหมือนเดิมก็สามารถทำได้ง่าย ๆ นี่เป็นการเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ที่ทำให้การเพิ่มวิดเจ็ตทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ